สวัสดีค่ะ อยู่กับพา Channel นะคะ วันนี้พาได้อุปกรณ์ตัวใหม่มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าเป็นอะไร เจ้าของสิ่งนั้นที่พาได้มานั่นก็คือ ตัวนี้เลยค่ะ SmoothX เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันค่ะว่าด้านในเป็นยังไง นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูแพ็กเกจข้างนอกนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ กล่องน่ารักมากเลยค่ะ เจ้าตัวนี้รับประกันสองปีนะคะ เป็นงานที่รับประกันในไทยนะคะ สังเกตสติกเกอร์ เอส ที เอ็ม นะคะ เป็นประกันศูนย์ที่อยู่ในประเทศไทย ถ้าเสียก็ซ่อมอยู่ในศูนย์ไทยนะคะ เวลาลูกค้าหรือเพื่อนๆที่ซื้อก็สังเกตสติกเกอร์นี้นะคะน่ารักมากเลยนะคะ กล่องข้างนอก เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าไอ้เจ้าไม้นี้หน้าตาเป็นยังไง ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะ ใช้ได้ทั้งสองระบบเลย ไปแกะกล่องกันเลยโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนแกะนะคะ สังเกตสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ จะต้องไม่ชำรุดฉีกขาดนะคะ ลุยกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลย หน้าตา น่ารักมาก กระทัดรัดมาก น่าใช้นะคะ สวยงามค่ะ อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องอะไรอ๋ออันนี้คู่มือฉบับเล็กนะคะ ก็เป็นสาย ยู เอส บี เป็น Type C นะคะ ไว้ชาร์จเจ้าตัวไม้กันสั่น โอเค สินค้าเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูการแกะใช้งานอีกทีหนึ่งนะคะ กระดาษใบนี้ที่เขาพันมากับตัวสินค้านะคะ อันนี้ห้ามทิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีการ แกะสินค้าออกมาใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตามขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการหมุนนะคะ จากนั้นเราก็ดึงนะคะ ดึงสลักขึ้นนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ คือพ้นนะคะ แล้วก็ง้างออกมานะคะ เพื่อให้เจ้า ตัวจับนี่นะคะ ให้ห่างจากตัวล็อกนะคะ จากนั้นแล้วก็ บิดนะคะ บิดไอ้เจ้าตัวล็อกเนี่ย หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ ปรับระดับตรงนี้นะคะ แล้วก็ผลักเข้าไป เป็นการเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ กันสั่นนะคะ เวลาเราถ่ายวิดีโอนะคะ ภาพจะได้ไม่สั่นไหวนะคะ ไม้ตัวนี้ยังเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยนะคะ ก็คือการดึงนะคะ ดึงไม้ออกมานะคะ ความยาวก็เป็นไม้เซลฟี่ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ การเก็บนะคะ เก็บไม้ ก็จะ ผลักตัวนี้เข้าไปนะคะ จากนั้นก็ ดึงสลักนี้ออกมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็งอนะคะ แล้วก็หมุนตัวนี้นะคะ หมุนมาอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ เพื่อจัดเก็บนะคะ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ ขึ้นนะคะ แล้วก็หมุน เพื่อให้เข้าล็อกเดิมนะคะ แล้วก็ผลักตัวนี้เข้ามานะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะยากนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่แต่เราก็เดี๋ยวค่อยๆหัดทำไปนะคะ พอใช้ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะคุ้นเคยกับเจ้าตัวสินค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้สองรูปแบบนะคะ แบบแรกก็คือใช้งานโดยผ่านไม้ไม่ต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็แบบที่สองนะคะก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ข้างกล่องนะคะ ได้ทั้งสองแบบก็คือ App Store แล้วก็ Google Play นะคะอ๋อเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เพื่อลงทะเบียนในการรับประกันสินค้านะคะ ผ่านระบบออนไลน์ เราก็กรอกข้อมูลตามที่ระบบเขาแจ้งนะคะ ตามขั้นตอนในระบบเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ เป็นเจ้าของเจ้าตัวนี้ก็ลองศึกษาข้อมูลก่อนใช้งานดูอีกทีนะคะ คลิปนี้พาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ